ครับก็ขอสวัสดีพี่ๆอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรอบนะครับ ผมนาย Thepnakarin Kampan หรือเอิร์ธนะครับจากธนอนันต์สองสี่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับได้รับเกียรตินะครับให้มาแชร์นะครับข้อมูลนะครับในส่วนของการอ่าน Fund Fact Sheet นะครับของกองทุน AIA-GMA นะครับ ซึ่งต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมก็ไม่ได้เก่งนะครับในเรื่องของการอ่าน Fund Fact Sheet สักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าวันนี้นะครับเป็นการมาแชร์กันนะครับ และก็มาขอความรู้กับพี่ๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับสำหรับข้อมูล Fund Fact Sheet นะครับก็ตาม คิว อาร์ Code นะครับ เชื่อว่าพี่ๆก็น่าจะเข้าถึงข้อมูลนี้ได้นะครับ และมีข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับนะครับเริ่มจากนะครับข้อมูลนะครับที่ผมมีตอนนี้เป็นข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ สองห้าหกห้า นั่นเองนะครับ กองทุน เอ ไอ เอ Global Modulate Education Fund นะครับ หรือกองทุน AIA-GMA นั่นเองนะครับ เป็นกองทุนรวมผสมนะครับ ที่ลงทุนในต่างประเทศนะครับ และมีนโยบายการลงทุนนะครับ ในกองทุนอื่นภายใต้บลจ.เดียวกันนะครับ ซึ่งนะครับจัดการการลงทุนโดย เอ ไอ เอ เอ เอ็ม นะครับ หรือนะครับพี่ๆอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราขายผ่าน Unit Link นะครับ ก็จะได้เฉพาะนะครับแบบประกันนะครับ ในส่วนของ Infinite Wealth นะครับ และ Infinite Gift นะครับ Prestige นั่นเองนะครับนะครับข้อมูลนะครับส่วนต่อไปนะครับ ผมจะไปดูนะครับในส่วนของนโยบายการลงทุนนะครับ กองทุนรวม AIA-GMA นี้นะครับ แน่นอนครับเป็นกองทุนรวมต่างประเทศนะครับ ที่ลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศนะครับ ไม่น้อยกว่าร้อยละ แปดสิบ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธินะครับรวมถึงนะครับกองทุนนะครับอาจพิจารณาลงทุนนะครับ ในกองทุนอื่นภายใต้บลจ.เดียวกัน ในสัดส่วนไม่เกินร้อยละ ยี่สิบห้า นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อมูลในส่วนของ การจัดการอัตราแลกเปลี่ยนกันบ้างนะครับ กองทุนอาจพิจารณาลงทุนนะครับ ในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือหรือ derivative นะครับ ตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับ เพื่อ ป้องกันความเสี่ยงเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูกองทุนต่างประเทศนะครับ อ่านะครับที่ลงทุนเกินนะครับร้อยละยี่สิบนะครับ ก็จะมีด้วยกัน สอง กองทุนนะครับ ก็คือกองแรกนะครับ เอ ไอ เอ Diversified Fixed Income Fund นะครับ ซึ่งเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับผมในหน่วยสกุลเงิน ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับอีกกองทุนหนึ่งนะครับที่ลงทุนเยอะเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ เอ ไอ เอ New Multinational Fund นะครับโอ้สำเนียงภาษาอังกฤษอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป็นกองทุนนะครับที่ลงทุนใน หุ้นที่มี มูลค่านะครับ หรือหุ้น large cap นั่นเองนะครับของ อาบริษัทนะครับทั่วโลกนะครับ ส่วนต่อไปนะครับกลยุทธ์ในการจัดการลงทุนนะครับ เป็นกลยุทธ์แบบ Active Management Fund นะครับ หรือคาดหวังผลตอบแทนสูงกว่าดัชนีชี้วัดนั่นเองนะครับ ซึ่งสัดส่วนการลงทุนนะครับสำหรับตราสารทุนและตราสารหนี้นะครับ กระจายการลงทุนในสัดส่วน หกสิบ ต่อ สี่สิบ นั่นเองนะครับ พาไปดูข้อมูลในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เป็น ผู้ลงทุนนะครับที่เหมาะจะลงทุนในกองนี้แน่นอนนะครับ ต้องเป็นผู้ลงทุนที่รับความเสี่ยงนะครับ ในเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศนะครับ หรือในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนได้นะครับ และไม่เหมาะกับผู้ที่ต้องการผลตอบแทนที่แน่นอนนะครับ ต่อไปพามาดูความเสี่ยงในเรื่องของ ความเสี่ยงของกองทุนนะครับ อยู่ในระดับ ห้า นะครับ ซึ่งเป็นเสี่ยงปานกลางค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเกิดจากความเสี่ยงการผิด นัดชำระหนี้ของผู้ออกตราสารหรือ Credit Risk นะครับ ของ International Credit Risk นะครับ อยู่ที่ ระดับ Triple B นะครับ ซึ่งเป็นระดับปานกลางค่อนข้างต่ำนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ความผันผวนของการลงทุนนะครับ ความผันผวนของหน่วยลงทุนนะครับ อยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนที่สามนะครับ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ดุลยพินิจนะครับของผู้จัดการกองทุน ความเสี่ยงเรื่องของการลงทุนแบบกระจุกตัวเสี่ยงในระดับต่ำนะครับ น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่อไปนะครับ ความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนกระจุกตัวในหมวดอุตสาหกรรมอยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นการกระจุกตัวในหมวด Financial นั่นเองนะครับ ไปดูความเสี่ยงจากการกระจุกตัวนะครับในประเทศที่ไปลงทุนกันบ้างนะครับ ก็จะอยู่ที่ระดับ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นการกระจุกตัวอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสัดส่วนประเภทสินทรัพย์นะครับ ซึ่งแสดงเป็นชาร์ตนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่านะครับสัดส่วนการลงทุนนะครับ อยู่ที่ สี่สิบ หก อ่า หกสิบ สี่สิบ นะครับ เหมือนที่เขาได้แจ้งไปนะครับ ซึ่งสองกองหลักนะครับ ก็จะเป็น เอ ไอ เอ Diversified Fixed Income และ เอ ไอ เอ New Multilateral New Multinational Fund นะครับ อ่ากองแรกนะครับ เอ ไอ เอ Diversified Fixed Income Fund นะครับ เป็นข้อมูลณเดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ อ่ากองกองนี้นะครับ สัดส่วนการถือสินทรัพย์นะครับ ก็จะเป็นตราสารหนี้ของสหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่นะครับ นะครับ เป็นตราสารหนี้นะครับ ของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ อันนี้คือกองนะครับที่เราเอาไปลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับ เขาก็ กระจายการลงทุนนะครับ ถ้าแบ่งตามประเทศนะครับ ก็จะเป็น สหรัฐอเมริกาเป็นส่วนใหญ่นะครับ แบ่งตามหมวดอุตสาหกรรมบ้างนะครับ ก็จะเป็น สอง อันดับแรกนะครับ เป็น Financial นะครับ หรือกลุ่มการเงินนั่นเองนะครับ น้ำหนักนะครับ การจัด เรทนะครับ ในการผิดนัดชำระหนี้อยู่ที่ Triple B เป็นส่วนใหญ่นะครับ กองต่อไปนะครับ พาไปดู กองทุนนะครับ เอ ไอ เอ New Multinational Fund Class C นะครับ นะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ณ เดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสัดส่วนนะครับที่กองย่อยนี้ถืออยู่นะครับ ข้อมูลณปลายปีนะครับ เป็น Microsoft นะครับ เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แบ่งตามประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับและแบ่งตามกลุ่มสินทรัพย์นะครับเป็นเทคโนโลยีสารสนเทศและกลุ่มการเงินนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของค่าธรรมเนียมกันบ้างนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับผมพาไปดูค่าธรรมเนียมโดยรวมนะครับค่าธรรมเนียมการใช้จ่ายก่อนเลยนะครับ ค่าธรรมเนียมโดยรวมนะครับบอกว่าเก็บสูงสุดไม่เกิน สามจุดหนึ่งสองเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี นะครับและที่เก็บจริงนะครับก็คือ หนึ่งจุดสี่หกห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี นะครับนี่คือ ธรรมเนียมนะครับรวมนะครับ ต่อไปนะครับ พาไปดูนะครับในส่วนของค่าธรรมเนียมการขายนะครับก็จะเก็บสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ็น เอ วี เก็บจริงก็ หนึ่งจุดหกศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็น เอ วี นะครับค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะครับ บอกว่าไม่เกิน หนึ่งจุดหกศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ เก็บจริงไม่เรียกเก็บนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนเข้าค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนออกซึ่งกองนี้นะครับไม่เรียกเก็บนะครับส่วนค่าธรรมเนียมการโอนหน่วยค่าธรรมเนียมการออกเอกสารสิทธิ์และค่าใช้จ่ายอื่นๆอันนี้ก็ตามที่ระบุไว้ตามนี้เลยนะครับทุกคน อ่าแน่นอนนะครับเป็นการลงทุนในกองหลักนะครับเราก็ไปดูค่าธรรมเนียมกองหลักกันบ้างนะครับ ในการ ลงทุนในกองทุนนะครับก็อาจจะต้องชี้ให้ลูกค้านะครับเห็นถึงค่าธรรมเนียมในส่วนนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับผมพาไปดู นะครับข้อมูลในส่วนของผลการดำเนินงานด้วยนะครับซึ่งผลการดำเนินงานในอดีตนะครับไม่ได้ยืนยันผลการดำเนินการในอนาคตนะครับดัชนีตัวชี้วัดนะครับใช้เป็นสองตัวนะครับก็คือ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ อ่าซึ่งเป็น อ่าในสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และดัชนีบลูมเบิร์กใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นตัวชี้วัดนะครับในกลุ่ม กองทุนหุ้นนะครับและกลุ่มกองทุนตราสารหนี้นะครับ อพอเทียบกับดัชนีแล้วนะครับ ผลตอบแทนย้อนหลังนะครับแสดงสองปีนะครับ ผลตอบแทนกองทุนของเรานะครับคือสีแดงและผลตอบแทนในดัชนีที่ถัวเฉลี่ยแล้วก็คือสีเทานะครับ อ่ะต่อไปนะครับข้อมูลนะครับในส่วนของการขาดทุนนะครับย้อนหลัง ห้า ปีนะครับสุดขาดทุนมากที่สุดคือลบ ศูนย์อ่าลบ แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูในส่วนของความผันผวนกันบ้างนะครับอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวเลขนะครับที่ อ่าเป็นตัวเลขของกองทุน หกสิบ สี่สิบ นะครับก็จะไม่เสี่ยงมากนะครับ นะครับเมื่อเทียบกับ สอง ปีนะครับที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เป็นตัวเลขที่ยังสวยงามอยู่นะครับสำหรับกองทุน หกสิบ สี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่แสดงเปรียบเทียบกับเปอร์เซ็นต์ percentage ด้วยละกันนะครับ นะครับข้อมูลในส่วนของ year to date ข้อมูล หนึ่ง เดือนย้อนหลังและข้อมูล สาม เดือนย้อนหลังก็จะเป็นตามนี้นะครับแสดงผลตอบแทนกองทุนผลตอบแทนของดัชนี ความผันผวนของกองทุนและความผันผวนของดัชนีนะครับอันนี้เราก็เปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นนะครับถึงทั้งผลตอบแทนนะครับและความผันผวนนะครับ สำหรับของกองทุนเองและเปรียบเทียบกับดัชนีด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไปดูนะครับข้อมูลในส่วนของ หก เดือนย้อนหลังและ หนึ่ง ปีย้อนหลังด้วยนะครับส่วนข้อมูล สาม ปีย้อนหลัง ห้า ปีย้อนหลังอันนี้ยังไม่มีนะครับเนื่องจากเป็นกองทุนที่เพิ่งจัดตั้งได้ สอง ปีนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับผลการดำเนินงานในกองทุนหลักก็อาจจะชี้ให้ลูกค้าเห็นเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดคร่าวๆนะครับที่ผมได้รับหน้าที่นะครับมาแชร์ข้อมูลในวันนี้นะครับ นะครับสิ่งที่ต้องให้ลูกค้าเห็นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับ ผมอาจจะไม่เก่งในเรื่องของการอ่าน Fund Fact Sheet วันนี้ก็เป็นการเติมเต็มของผมเองเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็อาจจะบอกลูกค้าแค่เป็นการลงทุนในกองทุนรวมในสินทรัพย์ต่างประเทศในอัตรา หกสิบ สี่สิบ นะก็อาจจะประมาณนี้นะครับ นี่คือที่เวลาเราพูดลูกค้าเนาะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับเวลาขายเสร็จผมก็จะ ให้ในส่วนของ Fund Fact Sheet ลูกค้านะครับอาจจะส่งเป็นทางไลน์นะครับต่อจากใบเสร็จนะครับที่เราส่งให้ลูกค้าเนาะเราอาจจะส่งข้อมูลในส่วนของ Fund Fact Sheet ให้ลูกค้าด้วยนะครับแต่ถามว่าในการใช้ขายนะครับก็อาจจะสรุปคร่าวๆนะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนี้หรอกนะครับแต่ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาแชร์ข้อมูลนะครับขาดตกบกพร่องอะไรเดี๋ยวให้พี่ๆช่วยเสริมกันในคลาสก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ